สวัสดีครับ เลิศชายจากเซี่ยงไฮ้ครับ ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังเหตุการณ์ COVID-19 ในประเทศจีน หลายๆอย่างเปลี่ยนไปครับ รวมถึงบรรทัดฐานในเรื่องของสุขอนามัยด้วย เรื่องของธุรกิจท่องเที่ยวก็เช่นกันนะครับ เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงทั้งในเรื่องของรายการนำเที่ยวนะครับ ทั้งร้านอาหาร รวมไปถึงทั้งเรื่องของบริการไหว้ไม้ Delivery ต่างๆ รวมไปถึงโรงแรมด้วยนะครับ วันนี้ก็คงจะพาไปดูโรงแรมนะครับ ขนาดกลางๆ อยู่ข้างๆสำนักงานเรานี่แหละฮะให้น้องๆเข้าไปถ่ายลองดูสิครับว่าโรงแรมที่เปลี่ยนบรรทัดฐานใหม่ หรือเปลี่ยน New Norm ใหม่สำหรับการรับนักท่องเที่ยวในเทรนด์ใหม่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ อันนี้เป็นโรงแรมขนาดกลางนะครับ เข้าโรงแรมไปอย่างแรกเลยนะครับ ก็คงต้องไปสแกน QR code ในเรื่องของ Health Code นะครับ วัดอุณหภูมิก่อน เมื่อวัดอุณหภูมิเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนนะครับหมายเลขบัตรนะฮะแล้วก็นี่ล้างเท้าด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรคก่อน แล้วถึงจะเข้าไปในโรงแรมได้ ล้างมือล้างเท้าเสร็จแล้วเนี่ยไปเช็คอินในโรงแรม โรงแรมของจีนนี่มีข้อมูลครบถ้วนหมดนะครับเขาตามเราหมดทุกอย่าง เอา Health Code ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เช็คเรียบร้อยแล้ว ลงทะเบียนประวัติการเดินทางใน 14 วันเดินทางไปไหนมาบ้าง เช็คอีกทีหนึ่งอุณหภูมิเพื่อความมั่นใจ หลังจากนั้นแล้วนะครับ ในเรื่องของการดูแลของแม่บ้านในโรงแรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำความสะอาดลิฟต์ต้องมีการใช้น้ำยาฆ่าเชื้อโรคนะครับ ในส่วนของราวจับปุ่มลิฟต์นะครับ ต้องเช็ดด้วยแอลกอฮอล์ทุกๆ 1 ชั่วโมง อันนี้มีสติ๊กเกอร์กันแอลกอฮอล์ซึมไปในลิฟต์นะครับ มีทิชชู่ทิชชู่มีไว้ทำไมนะครับ ทิชชู่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาเตรียมไว้สำหรับคนที่จะขึ้นลิฟต์ใช้บริการลิฟต์เนี่ยสามารถที่จะเอาทิชชู่เนี่ยไปกดปุ่มลิฟต์ได้กันการสัมผัสโดยตรง นอกจากนั้นนะครับ การทำความสะอาดห้องเนี่ยจะใช้ในเรื่องของน้ำยาฆ่าเชื้อโรคแล้วก็แอลกอฮอล์เป็นหลักนะครับทำความสะอาดในทุกๆมุมนะครับ ในเรื่องของโทรศัพท์ หรือในเรื่องของจุดสัมผัสจะใช้แอลกอฮอล์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปลั๊กไฟโทรศัพท์นะครับแล้วก็สวิตช์ไฟทุกๆอย่าง ท่อระบายน้ำอีกส่วนหนึ่งต้องใช้น้ำยาฆ่าเชื้อโรคในการทำความสะอาดท่อระบายน้ำช่องระบายอากาศ แล้วก็ไปทางเดินอากาศนะครับแอร์ต่างๆเนี่ยจะใช้น้ำยาฆ่าเชื้อโรคแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในเรื่องของอาหารเช้าเนี่ยตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับ เราจะใช้วิธีการแจ้งว่าตอนเช้าจะทานอาหารเช้าอะไรนะครับ บริกรจะนำอาหารเช้ามาเสิร์ฟในห้อง อันนี้ก็เป็นรูปแบบนะครับของการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เราอาจจะใช้ประโยชน์ได้นะครับ ในบางส่วนที่เราเอาไปนำไปปรับปรุงบริการของเราไม่ว่าจะเป็นโรงแรมหรือร้านอาหารได้นะครับ ก็หวังว่าคงมีประโยชน์กับท่านนะครับ ไม่มากก็น้อยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ